เมื่อยาวเมื่อยาว ไปไป ไปไปค่ะ ไปไปเนอะ เมื่อเนอะ ไปกาจำไอ้ล็อกอะ
ไปตั้ง
กาจำไอ้ล็อก เอาถงนั่นนะ คือเขามัดตึงหลังในไปฟัง อ๋อ เฮาขึ้นจอมซุนเนาะ ไอ้หองอะ ไอ้สัง เอาพยางออกมาใส่ละ <laughs> มายะ เขาวัดเลี้ยวกันน่ะ
เงินโต๊ะพี่ใหม่ ที่เก่า ที่เก่า
จากตรงเนี้ยรถจะไปส่งเราไม่ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าทางมันลื่นมาก แล้วพี่เขาจะไปแค่สองคันเนาะ เอาของไปส่งเรานะคะ เนื่องจากว่าสัมภาระเรามันหนัก แล้วก็น้องใหม่ก็ถามเขาว่ามีเสื้อกันฝนไหม ซึ่งเขาก็ไม่มี เดี๋ยวขากลับกลัวเขาเปียกฝน น้องใหม่ก็เลยจะเอาเสื้อกันฝนให้เขานะคะ ลอยๆ ลอยๆ น้องใหม่ก็เลยจะเอาเสื้อกันฝนให้เขา เผื่อขากลับเขาจะได้แบบไม่เปียกฝนเนาะ มันก็เป็นการทำทานอย่างหนึ่งเนาะใหม่เนาะ
เอาอันนี้ก่อนเลย เอาสีเหลืองนี่มันตี
กำนุงปอกกาก็ไหลเนอะ ย่ำฝนน่ะ <laughs> ลอยๆ เนอะ แต่ก่อนเนอะ ลอยๆ เนอะ ลอยๆ เนอะ
ใจเย็นๆ
ไอ้ลอก ลอยๆ ไอ้ลอก ไอ้ยีคำมา สามคำมานี่ ยีคำ ยีคำนี่เป็นวาวอ่อน วาวใหม่กันแล้วนี่ ลอยๆ ลอยๆ มันถูกหัง
เอามันบ่ได้ใส่อันนั้นไว้นะฮั่น
โอ้ ดู มาเจ้าสอนนี่มาเส เพราะว่าเขาตัวใหญ่ไง
ลอยๆ ลอยๆ
เอามันบ่ได้ใส่อันนั้นไว้นะ
เออ
ของที่ตัวของอันจากตุปีก่อนเนาะอะไรมาสั่งกันเนาะ
เออ
ความที่จากด้านไรเนี่ย
ไล่เอาหำเอา ที่เฮิรนมันมีตีไว้เอาแหละ
น้ำมาแล้วรู้หน่อย
หนามาเย้าหนอมาเลยมาเลยถ่ายวิดีโอขึ้น ม
องลงองลง อ๋อปิดงาน
องลง
เออเออ
คือแบบองค์ที่แบบเชียงตุงเขามันลงง่ายกันนี่
เป็นอันนั้นตึงสององค์ไง
เหมือนมาลงสอง
ใจเขาได้ไข่เฮือนนะตรงก้าหลัดสีมาลองเออ มาเนี่ยเพราะว่าอู้ง่ายมันเป็นร่างทรงอันทั้งว่ามัน ทรงทุกอย่างอ่ะ
อืม
ดูสีก็มัน มันทรง
อืม ระวัง เขาหมูอยู่กันเนาะ
แต่ที่เขาเฮียไถลงมาเนี่ยมันจะมาเสียวแล้วเนาะ
เอาลูกเข้าเฮ็ดกับเฮ็ดอะเนาะ
เนี่ยเนี่ยคัดเส้นเลย
เออลิโก้น่ะ ลื่นไหมพี่นิน
ลื่นเออ มาจากไหนนะ
อืม
ถ้าได้มาตั้งที่นั่งลื่นอ่ะ อันนี้ทางใส่
โอ้ไม่ ระวังระวัง ระวัง
เจอ
เนี่ยที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นเมื่อวาน
อันนี้เลยเนาะ
เออ อันนี้แหละ
หักศอกเลยนะ
หักศอกก็เร็วน่ะ
ขึ้นมาแล้วแบบ
ลงตรงนี้ทำได้ แต่ว่ามันจะมีทรายหนาวเยอะ
อ้ายอ้อยอ้อย อ้อย
ตึงเวียเลยตึงเวียไล่ไล่ไล่
ให้ลื่นลงอ่ะสไลเตอร์
สไลเดอร์สไลเดอร์
เน้นๆเธอนี่ไปแนะนำให้พี่ใหม่เดินทางนี้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยนางแป้งนางแป้ง
คนโตเราเขาได้นำที่ข้างๆนี่อ่ะ
ห้องกันในห้องกันในห้องเล็กใหญ่
ตอนไหน
อะไรมันเป็น
โอ้เสือน้ำ แล้ว
ล้างตีโลกำเขาปกถึง300อ่ะ ล้างมืออินเออ ได้ยินเสียงรถละ เน้นๆได้ไหม ฝนตกหนักมากเลย ฝนเริ่มตกหนักแล้ว
เจนคัดเตียวขึ้นนะ
พยายามฉีกอะจริงอ่ะ
มันใส่เจนคัดเตียวขึ้น
มันลื่นอ่ะ มันไม่ได้ยาก
มันลื่น ดูก่อน
ตาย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 
เมื่อวานเราขึ้นกัน โอ้ เมื่อวานเราขึ้นกันมาได้ยังไงอะ
ใจนอ
เออหยาบเลยแว่นเส้นเนาะ
เออ
อย่าไปก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่เนาะ
ใจเออ
เป็นไม่ลง
สุดท้ายแล้วเนาะ โค้งสุดท้ายใช่ไหม
โค้งสุดท้าย
มาถึงข้างล่างแล้ว คือตอนนี้ขาแข็งมาก
ระวังระวังที่นั่น เออข้างหลัง โค้งสุดท้ายยากนะ
ยากมาก
เพราะว่า
ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นยังไงฉันคิดแทนเขาแบบ
เออพี่ใหม่
เจ้าซบป๊อกไปหยอดิเนี่ยเออส่งของไปยอม
สไลด์สไลด์โอ้โห
โค้งสุดท้ายยิ่งโหด
ระวังตั้งหลัง
อดคิดแทนเขาไม่ได้ว่าเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ยังไง
นั่นนะแซ่ เพราะว่าเมื่อวานในฝนยังตกจ้าเขายังเลย
ใช่ฝนไม่ตก
ช่วยกันอะ
เสียวขนาดนั้นอ่ะ ยิ่งฝนตกหนักแบบเนี้ยเดินต่อค่ะ
เดินต่อไว้อะนั่งแป๊ด
เอ้ย
ที่ไหนมึนรถเปิ้ลเออเออเออ เออเออกาค่ะ
เอาอย่างที่บ้านเข้ามาหนึ่งนั้นถึงตั้งเลย
ใจเออ
ฝนตกฝนก็ตก
ก็ลังไม่หาก้อนหนึ่งปอกหาก้อนหนึ่งปอกอะ กะกำเหลียวเซ็งๆอะ
ไปก็ได้ไปก็ได้
กำเดี๋ยวเจอกันนะ
ต้องนั่งไหมอ่ะ มันนั่งยากมากเลย
พี่นินไม่นั่งพี่นินทำอะไร
โอ้ไปวะ
ไม่เป็นไร ธรรมชาติ
นอนนะ
ช่วยกันดึงนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่จะมานะคะเพราะว่าเรามารอบแรกแล้วนะคะ
อันนี้จะดึงเรือ ดึงแพ
นี่ทุกคนก็ เป็นกำลังใจมากเลย พี่ใจหลงออกแรงจ้า ตืดตืดหน่อย ตืดหน่อย ตืดหน่อย ก็
โอ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปเลย
แน่น
ใช่
เอาภาพถ่ายได้ไหมจะลงอันเนี้ย
บายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ บาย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 อีกรอบหนึ่งให้ยู ไม่ได้ยินแล้ว โอ้โหแบบชิลมากเหมือนฉันกำลังแบบอันเนี้ยบินแบบไม่ต้องเดิน ลอยอะลอยอะบายบาย แน่ See you เงียบเลยค่ะทุกคนน่าจะหมดแรงกันหมดเลยนะคะตอนนี้ก็ โอเค
เอ้า
ใครเดินไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นถนนใหญ่กันเลยค่ะ
โชคดีโชคดี
ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีร่ม แล้วก็เราจะ
สองโก้กันนะนะคะอีกฝั่ง
ได้ขึ้นสามล้อ
เริ่มมือเลยป่ะ
เดินทาง เข้าสู่ตัวเมือง
จันมือป้าแหลง
ค่ะทุกคนค่ะ
โอเค
ชันมาก
ออกมา ส่งถึงที่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
เมื่อวานเราไปได้ยังไงเนี่ย
เนาะ
เออ
จันเตจันมา
เออ
บ่อยที่เขาขึ้นเลย
โทษคืนนี้นักโย
นะเขาหอมลื่นเลยเนาะ
ไล่ไปมั้ย
วันสามวันสาม
ชอบท่าน้องใหม่มากเลย ชอบท่าถ่ายรูป
เอาขึ้นทางกันเลย ทางโค้งหนึ่ง
อ๋อยังถึงอ่ะ
ทางโค้งหนึ่งเด้อ
ยังบ่ถึง
ถึงซีไปก่อน
ขึ้นดิขึ้นดิ ถึงแล้ว สามสาว โค้งสุดท้าย 哎呦
เป็นไงคะความรู้สึกเนี้ย
ทะลุเป้าหมาย
มันดูเป้าหมายถึงสักทีเนาะ
ใช่อะ
ถึงมึงที่ลังตู้กันอยู่
อารมณ์สภาพของแต่ละคน
สงสัยต้องกลับไปกิน ข้าวที่บ้าน สภาพแบบ
ต้องกินอะไรร้อนๆหน่อยนึง
กระเตาอากาศ300นี่
ความรู้สึก
เหนื่อยความรู้สึกเหนื่อยความรู้สึก